คุณผู้ชมฮะวันนี้ผมอยู่ที่บ้านของตัวเองครับแล้วก็อยู่กับน้องซีนนะฮะจาก HI-VIEW ฮะกล้องวงจรปิดอย่างบ้านพี่ป๋องเนี่ยซีน
ครับผม
ลักษณะบ้านประมาณนี้นะฮะเราควรจะติดกล้องวงจรปิดข้างนอกข้างในอย่างไรครับ
ครับ คร่าวๆที่เราดูนะผมก็ประมาณแปดตัวกำลังดีนะครับผมอ่าก็จะเห็นพื้นที่โดยประมาณรอบบ้านแล้วยังเหลือพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวเอาไว้ให้พี่ป๋องยังรู้สึกว่าบ้านยังคือบ้านเป็นพื้นที่ส่วนตัวอยู่อะไรอย่างนี้ครับผม
ครับ อ่า ครับ ครับ ไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมนี่ขออนุญาตนะฮะซีนเมื่อกี้เราเมาส์กันมาประมาณหนึ่งแล้วนะอันนี้เราติดตรงนี้คือจุดนี้บริเวณหน้าบ้านนู้น
ครับผม อ่า อ่าใช่ครับผม
นะครับก็จะมาทางนี้จะเห็นภาพด้านกว้าง
อ่า ใช่
นะครับอันนี้คือหนึ่งนะหนึ่งนะไปดูอีกตัวหนึ่ง อันนี้ไงฮะที่ติดตั้งมุมนี้เพราะ
ก็คือตรงนี้นะครับผมก็คือจะเป็นลานจอดรถนะครับผมเราก็จะเห็นตรงทางประตูทางเข้าเวลามีใครเดินเข้ามามากดกิ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ
ครับ อืม ครับ
เห็นได้ผ่านมือถือเองพี่ป๋องก็ไม่ต้องมาดูว่าไม่ชะโงกหน้าดูเหมือนเมื่อก่อนแล้วว่าใครมาครับผม
อืม ครับ professional มากๆเลยอ่ะแล้วฝากคุณผู้ชมเลยนะฮะนี่
ขอบคุณครับ
HI-VIEW กล้องวงจรปิด
แบรนด์คนไทยเพื่อคนไทยครับผม
เย้